นี่เรามากันสู่ EP ที่ 3 แล้วเนี่ย มัน ด้วยความเงาของอาวุธแล้ว โอ้โห ขึ้นชื่อว่า skin Silver นี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆทุกคน <laughs> EP ที่ 3 แล้วนะกับ M4 Silver โอ้โหแบบว่าอยู่กันมายาวๆนะครับ skin Silver ไม่ว่าจะเป็น M4 นะฮะซองไซก้า Silver คือเอ้ย เหมือนจะ ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนฉายาหรือยังนะครับสงสัยเอาลั่นซี่มาเล่นแน่เลยเพราะว่า ตอนที่ไปเล่นไซก้า Silver ผมใส่ฉายาลั่นซี่นะครับ โอ้โห มาละ comeback ไรเฟิลจู่โจม โอ้ผมว่าผม เริ่มจับจังหวะของเจ้า M4 พอได้แล้วนะ นี่จับจังหวะพอได้ยิงไม่โดน เฮ้ยสองคน โอ้นึกว่าเล่นเขา นึกว่าเล่นเคาน์เตอร์อยู่ เฮ้ย แบบว่าการเล่น M4 ใน Point Blank เนี่ยแบบ มันแบบว่าจะบอกไงเดี๋ยวทุกคน feeling นี้แบบว่าไม่มีมานานแล้วอะ คือเกม FPS ที่แบบเราจะใช้ M4 ในเกม โอ้โหหน้าผมเด้งเลย มันจะมีอยู่ไม่กี่เกมนะที่หลักๆเราจะเล่น M4 เลย <laughs> แน่นอนว่าไม่ใช่ Point Blank แน่นอนครับ การเห็น M4 ใน Point Blank เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องพิเศษสำหรับผมมากนะ อ้าว นี่โอ้ยสวยครับ เมื่อกี้แบบนะเหมือนมีคน เล่น M4 เหมือนเราเลย ไม่ชัวร์ว่าใช่หรือเปล่านะครับเดี๋ยว มีโอกาสจะลองดูนะ เฮ้ยเอาอะ คนเริ่มกลับมาใช้ M4 แล้วเปล่า <laughs> โดน เฮ้ยเคาน์เตอร์ A ว่าแล้ว มี สกิดมานะเมื่อกี้ โหเสียงเริ่มหมดตอนนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย สวยครับเพื่อน P90 นี่มี skin Silver ไหม <laughs> ไม่น่ามีนะ จำไม่ได้เลยเหมือนกันนะ หลักๆ skin Silver นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น skin ที่แจกฟรีบ่อยมากนะครับ โอ้ย ใช้งานได้เสมออะ มันๆเลยแบบ อุ้ย แล้วเขา T77 ด้วยนะครับ โอ้โหส่วนเรามานิดเดียวแบบพรึบเลย HP ก็หมดหลอด อุ้ยเจอ T77 เอ้ย โอ้โห แต่ละช็อตแบบหวาดเสียวมาก
Red team win.
เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าการกลับมาเล่นอาวุธพวกนี้ทำให้ผมรู้สึกสนุกขึ้นนะทุกคน มันเป็นไปได้ไหมเนี่ย เอ้ย เมื่อกี้ว่าจะดูฉายานะครับ ว่าใส่ฉายาอะไรอยู่ลืมอีก ไม่แน่ใจว่าผมใช้ลั่นสี่หรือเปล่านะ แต่คือแบบโคตรมันแบบว่าเข้ามือจัด โอ้โห เฮ้ยมีคน คนละคนกันนะ เอ้าเดินวนเดินวนกัน อุ้ย โอ้โห สวยครับเพื่อน เอาเรื่องฮะช็อตนี้ เพื่อเราของจริงครับ โคตรแม่น โอ้โหด้านนี้ มันต้องบอมบีแล้วด้านเนี้ย M4 เปิด map M4 เปิด map ครับ อุ้ย พอเป็นด้านสว่างๆนะแบบ skin silver นี่คือเรืองแสง เอ้ย เอาไปโดน โอ้โหแบงค์เบสสั้นไปหรือยังไง งบเลย มันจ้าซะเหลือเกิน แสงไปก็บอกเลย <laughs> มองไม่ค่อยเห็นเลยนะ หมายถึงแบบผมจะมองเป้าไม่ค่อยเห็นนะเวลาแบบแสงไปก็บอก M4 อะจ้ามาก ต้องวางวะทุกคน หาไม่เจอนะ ตอนแรกเราเข้า B เขาอาจจะอยู่ B นะ ผมไปเช็คก่อน โอ้โห คือจิตสัมผัสอะเดาปุ๊บถูกปั๊บ เดาแม่นแต่ว่ายิงไม่แม่นเนี่ย จบเลย อันไหนดีกว่ากันเนี่ย <laughs> สัญชาตญาณกับการยิง สองอย่างต้องมาควบคู่กันนะ ในเกม FPS นี่ จบเราไม่มีทั้งสองอย่างเลย เฮ้ยหายไปไหน โอเคเนี่ยดูดิทุกคนพออยู่แบบกลางแจ้งอะแบบคือมันเงาวับเลย skin silver นี่ผมเปิดเอฟเฟกต์ต่ำสุดนะเนี่ย คือโคตรเท่ ผมเคยเล่นมาหลายเกมนะครับ ที่ในเกมจะมี skin silver เนี่ย อันนี้ไม่ใช่เกมแรกนะที่แบบมีอาวุธ skin silver แบบผมชอบตรงนี้แหละที่มันจะเรืองแสงได้เอ้ยแบบว่าสะท้อนแสงเป็นเงาเงาโห นี่ SF ก็มีนะ skin silver นะ อุ้ยแล้วแรงจัด เหมือนใส่ลั่นสี่เหรอไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ารัวมากอะ โหจริง damage นี้แบบ เอาเรื่องอยู่นะครับ M4 จบอะ ปาร์ตี้เล่นใน M4 เคาน์เตอร์เลย special จัดอะ M4 point blank แบบว่าอะไรที่ special เนี่ยจะแบบ เล่นแล้วมันดี
Bomb has been planted.
บอกเลยว่าเงาวับนะฮะ <laughs> เฮ้ยบ้านเราคือเงาวับอะ skin เนี่ย อุ้ยเราวิ่งไป ก็มาไม่ทันนะครับ
Mission success. Okay, let's go.
เฮ้ย M4 เปิดอะแบบว่า Duelist M4 อะ จบเลยคอนเทนต์ของเรานะ Duelist M4 โอ้โหเหมือนจะเสียงตรงกลางเยอะนะครับ ที่เรามากันสู่ EP ที่3แล้วเนี่ย มันมีพลัง ด้วยความเงาของอาวุธแล้ว เมื่อก่อน PB มี M4 แบบที่ไม่ติดกล้องปะผมจำไม่ได้แล้ว โหแบบว่าต้องย้อนไปนานมากครับแบบว่าช่วง M4 แบบแรกๆเลยตอนนั้น อ้าวเดี๋ยวนะไม่ใช่มิดทาวต่อแล้วนะผมนึกว่าสลับฝั่งมิดทาวนะ เป็นด้าน Sandstorm แล้วโหนี่ กดรัวๆจบกดจบกด แบบว่ากี่ map แล้วไม่รู้นะครับเพลินจัดเลย เป็นไง duelist นะครับ ไม่กี่วิมาวางแล้ว <laughs> เข้า
Bomb
A มาได้ไงวะเนี่ย การมากับ M4 แบบ duelist โอเค เฮ้ยเสียง โหคนละ2คนครับ โอ้ สวยละ เฮ้ย โอ้เกือบ <laughs> ดีนะเขาไม่มีกู้ไวนะครับ โอ้เจอเอเค เอเคนะรัวมากเลย อุ้ยไม่โดน โอ้ โหเจอเอเค C7U นะครับ
Success.
เพื่อไปนะครับโอ้โชคดีจัดอะทุกคน แบบ ได้คนที่กำลังกู้อยู่นะครับ ไม่งั้นละจบเลยถ้าเขามีกู้ไวเฮ้ย สามแยกโดน อุ้ยโดน2ลูกเลย เออ เรียบร้อยฮะ ได้คนที่7ไปก่อน รอบนี้ยังไม่วางนะไปช่วยเพื่อนก่อน อ้าว แล้วเพื่อนเข้ามาได้แล้ว โอ้ไกลๆเนี่ยแบบว่า เป็นไปได้นะคือ ไม่อยากวัดแล้ว
Bomb has been planted.
ผมมองเป้าไม่เห็นนะครับ แสงไปก็บอกจ้าเกิน
Double kill.
เฮ้ย
Headshot.
เฮ้ย จะเหล่ากันแล้ว
Chain killer.
ใครไม่เล่น point blank นานๆนะแบบ มันต้องปรับตัวกันนิดนึงแหละ คือตัววิกเนี่ยแบบ ผมแบบว่า ไม่เคยเล่น FPS ไหนที่ไวขนาดนี้มาก่อนเลย นี่คือไวที่สุดสำหรับผมนะสำหรับเกมสาย FPS นะ ตัวละครแบบไวเกินนะ อย่างเมื่อกี้คนที่วิ่งมาตรงที่วางบอมอะคือมาจากไหนไม่รู้นะโคตรไว <laughs> ผมแบบ ลากเป้าไม่ทันนะ เกือบตัวเหล่า เช่นเดียวกันนะตัวละครที่เราใช้อยู่ก็ตัววิกครับตัววิกเพิ่มความเร็วเหมือนกัน <laughs> เพื่อใครแบบไม่ได้เล่นนานจะงงว่าตัววิกคืออะไรนะ จะเป็นตัวละครที่สามารถใส่กับ ไอเทมวิกผมได้นะครับ คือพวกไอเทมวิกผมจะมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มนะครับ แล้วแต่ตัววิกไปนะว่าเพิ่มอะไรบ้าง บางอันเพิ่มความเร็วนะครับ บางอันเพิ่มป้องกันเป็นพิเศษอะไรเงี้ย มีหลายแบบนะ ดูว่าแบบ เราจะใช้งานนะ ผมเมื่อก่อนจะมีแบบ อันที่เป็นทั้งเพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่ม HP อ่ะสองอย่างด้วยกัน อันนั้นคือเกรียนสุดสำหรับผมนะ ไม่รู้เดี๋ยวนี้มีแบบ
Headshot.
มีแบบที่เกรียนกว่าเดิมไหมนะครับ เฮ้ยแล้วมาจัดเลยวะคือแบบ เล่นไปบ่นไปสไตล์ duelist อะ สภาพ duelist <laughs> ดูดิทุกคน point blank แล้วผมเดินถือ M4 มันใช่เหรอ คือแบบ มันต้อง T77 ไหมอะ
Double kill.
ล้อเล่นนะฮะ เพราะว่าแล้วแต่ความชอบเลย อุ๊ย โอ้เรียบร้อยครับผม
Helmet protection.
โอ้โหแรงจัด
Helmet protection.
ถ้าจำไม่ผิดอันนี้ได้ K2C ด้วยใช่เลย
Let's go.
โคตรแรงนะครับ แรงกว่า M4 อีก เฮ้ยแล้วเหมือนเห็นเป็น skin สีเงินเหมือนกันด้วยเมื่อกี้ โอ้โห
Headshot. Double kill.
แล้วจังหวะแบบนี้รอดได้ไง <laughs> แทบจะตัวติดกันเลยพี่ แบบว่าเป็นตัววิกกับตัววิกเดินแทบจะชนกันแล้วเมื่อกี้ <laughs> วิ่งกันมาด้วยความเร็วเฮ้ยอันไหน โอเค สวยครับเพื่อน เฮ้ยสวยเพื่อน ไปพาไปนะครับผม
Bomb exploded.
โอ้โหเราได้วินแบบเฉียดฉิวมาหลายครั้งมากครับทุกคน
Mission success.
แบบหลายครั้งจัดเราเนี่ย ไอ้จังหวะที่แบบว่าเขากำลังจะกู้ได้แล้วนะเรา <laughs> ได้มาหลายวินจัด เฮ้ย คือแบบ วันนี้เล่น MC แบบ เดิน โอเพนอย่างเดียวเลย แล้ว อ้าว อุ๊ย เรียบร้อยไม่เป็นไรครับเฮ้ยไม่ทันนะเนี่ย ไม่รู้นะทันหรือเปล่า ดูดีทุกคนคือแบบเราได้บินแบบนี้อีกแล้วอะ
Bomb exploded.
<laughs> เฮ้ย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.